เงินเดือน 17,000แต่มีคอนโดอยู่ลาดพร้าววังหินได้นะ แถมใกล้เซ็นล่าเซ็นทรัลอีสต์วิลล์ใครจะไปทำงานก็ใกล้ BTS โชคชัย 4 หรือจะขับรถก็ทะลุออกไปได้หมดเลย ทั้งลาดพร้าวนาคนิวาสเลียบด่วนเกษตรนวมินทร์เดินทางสะดวกสุดๆ ห้องนี้มาในขนาด 30 ตารางเมตร มีห้องรับแขกที่มีโซฟานั่งได้ 2-3 คน มีตู้วางทีวี และตู้เก็บของ ห้องนอนกับเตียงนอน 5 ฟุต พร้อมไฟดาวไลท์และโต๊ะหัวเตียง ปลายเตียงมีโต๊ะทำงานสำหรับสายออฟฟิศ work from home ด้วย ห้องครัวมีประตูปิดกั้น built-in พร้อมมาทั้งเตาไฟฟ้าและเครื่องดูดควัน เหมาะสำหรับคนชอบทำกับข้าวมากๆ ระเบียงมีเครื่องซักผ้ามาให้ด้วยนะคะ ไปดูห้องน้ำกันบ้างดีกว่า กระจกใหญ่มาก กั้นโซนเปียกแห้งและมีเครื่องทำน้ำอุ่นมาให้เลย พร้อมอยู่จริงไม่ต้องแต่งเพิ่มเลยจ้า เฟอร์นิเจอร์ครบทั้งห้องและสัดส่วนพื้นที่ห้องนี้ก็คือไม่แน่นเลย ที่นี่คือคอนโดไอเซนลาดพร้าว 71 ค่ะ ด้านหน้าคอนโดมีป้ายรถเมล์และร้านอาหารญี่ปุ่นด้วยนะ ซึ่งราคาไม่ถึง1.8 ล้าน หรือ first jobber ที่มีเงินเดือนแค่ 17,000ก็ผ่อนได้เพียงแค่ 6,000 บาทเท่านั้น ราคาดีอยู่ใจกลางเมืองรีบเลยช้าหมดอดไม่รู้นะแก